วันนี้นะเราก็ว่ากันแล้วกันเดี๋ยวกับมันนะ ตอนนั้นไง คุณอะอยากได้จักรยานใหม่ใช่ไหมแต่เอาจักรยานเก่าไปทิ้งให้หมด นี่แหละจักรยานเก่าของเขาที่เขาไม่เล่นแล้วฉันจะเอาไปทิ้งให้หมดตอนนี้ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ มันถึงจะได้มัน จระเข้เอาไปงัดที่นี่คือที่ที่จระเข้จะมากินจักรยานไม่มีสิทธิ์ละลูกสาวจะได้จักรยานใหม่ไม่สวยเป็นลายอึอึ ว่าไว้ตรงนี้แล้วกันนะมาดูกันอีกรอบ ที่เราจะมาดูนะว่าจระเข้จะมาเอาไหม แล้วมาดูกันว่าลูกสาวเราจะเอาลูกสาวเราจะรักจักรยานใหม่หรือจักรยานเก่ามากกว่าคอยดู